สมุดบันทึกนิทานของมูลนิธิเด็กในปีนี้ได้หวนกลับไปสู่เหตุการณ์เมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน คือเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา สองห้าหนึ่งหก ที่นักศึกษาและประชาชนรวมตัวกันต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยและเสรีภาพ เพื่อคัดค้านเผด็จการ ซึ่งต่างคนต่างก็มองเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลานี้ด้วยสายตาที่แตกต่างกัน และในโอกาส ห้าสิบ ปี สิบสี่ ตุลา ซึ่งคาบเกี่ยวกับช่วง สามสิบ ปีพฤษภาประชาธรรม มูลนิธิเด็กจึงจัดทำสมุดบันทึกเพื่อบันทึกเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา และพฤษภาประชาธรรม ในรูปแบบของนิทานจินตนาการประวัติศาสตร์ ที่ชื่อว่า เสรีแห่งพิราบ Liberty of the Dove เพื่อเชิดชูเสรีภาพและสันติธรรม
ค่ะ
นี่ความพิเศษของไดอารี่เล่มนี้คืออะไร ความพิเศษของไดอารี่เล่มนี้ก็คือเราทำที่ระลึกการ สิบเจ็ด ปีเอ่อสิบเจ็ด พฤษภาคม โอกาสครบรอบ สามสิบ ปี ซึ่งมาประจวบเหมาะกับครบรอบ ห้าสิบ ปี
ค่ะ
สิบสี่ ตุลาคม สองห้า
พันห้าร้อยสิบหก
หนึ่งหก
ค่ะ
พอดี เราจึงเอาสองเรื่องนี้มารวมเข้าด้วยกัน เริ่มต้นด้วยรูปของอนุสรณ์สถาน สิบเจ็ด พฤษภา แล้วก็มีรายชื่อวีรชนที่เสียชีวิต ในเหตุการณ์ สิบเจ็ด พฤษภา แล้วคุณสันติสุขโสภณสิริก็สรุปความคิดรวบยอดของ สิบเจ็ด พฤษภาไว้ในหน้านี้ ตบท้ายด้วยรูปรูปลูกชายคุณอดุลเขียวบริบูรณ์ ซึ่งเป็นรูปปั้น ซึ่งตายในเหตุการณ์พฤษภา แล้วก็ตามด้วย บทกวีของอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ชื่อกลางใจเมืองอย่างที่ได้มาอ่านให้ฟังกับเด็กๆหมู่บ้านเด็ก
พอเสียงร่ำรัวกลองประกาศกล้า ก็รู้ว่าวันพระมาอีกหน พอปืนเปรี้ยงแปลบไปในมณฑลก็รู้ว่าประชาชนจะชิงชัย
ห้าสิบปี สิบสี่ ตุลาคม หนึ่งสายลมลำนำความเคลื่อนไหว เสรีภาพกับประชาธิปไตย เสรีภาพกับประชาธิปไตย ยังเป็นมาเป็นไปไม่เปลี่ยนแปลง
เหยี่ยวยังคงกระหยับปีกกลางเปลวแดด ร้อนที่แผดยังพาวพัดอยู่ผาดแผง นกสีเหลืองยังโลดยังเริงแรง หญ้ายังแยงหินแยกหยัดระชด
ให้ผุดพราวดอกบัวในหัวใจ ให้ทุกความเคลื่อนไหวได้ปรากฏ อาจยาวโยดคดเคี้ยวอาจเลี้ยวลด แต่ทุกบท ทุกบาทยังญาติย้ำ
ยังยืนหยัดสัจธรรมความเคลื่อนไหว ให้ร่วมไทย ร่วมทาง ร่วมญาติย่ำ ร่วมจำจด
ร่วมจำจด บทวิถีแห่งวีรกรรม
ความเป็นไทยเป็น
ความเป็นไทยเป็นธรรมต้องนำทาง
เป็นธรรมต้องนำทาง
แล้วก็ตามด้วย เพียงข่าวความเคลื่อนไหว บทกวีของอาจารย์ดาวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ ซึ่งอาจารย์ดาวรัตน์บอกกับผมว่าได้ใช้คำที่คุณเสกสรรประเสริฐกุลได้เขียนเรื่องนี้ไว้ชื่อความเคลื่อนไหวหรือเพียงความเคลื่อนไหว เป็น ชื่อที่มีความหมายมากว่า สิบสี่ ตุลานั้นเป็นเพียงความเคลื่อนไหวเท่านั้นหรือ แล้วที่เราเลือกอาจารย์ดาวรัตน์พงษ์ไพบูลย์เขียนบทกวี ก็เพื่อต้องการให้ ภาษากวีซึ่ง คุณดาวรัตน์พงษ์ไพบูลย์เนี่ยเป็นคนที่เขียนกวีที่มีความอ่อนหวานละมุนละไมและไม่นำไปสู่ความรุนแรง
ภายในเล่มนอกจากจะมีบทกวีเพียงความเคลื่อนไหวและกลางใจเมืองโดยกวีรัตนโกสินทร์อาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์แล้วอีกหนึ่งความพิเศษคือภาพเขียนสีสีที่มีคุณค่าจากอาจารย์เทพศิริสุขโสภาศิลปินแห่งชาติกับเหล่านักวาดตัวน้อยจากโรงเรียนหมู่บ้านเด็กและศิลปินอิสระที่มาร่วมเขียนภาพตามจินตนาการอันเสรีดุจนกพิราบน้อยที่เรียกว่าเสรีแห่งพิราบนอกจากนี้ยังสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อฟังเสียงอ่านบทกวีสองภาษาไทยอังกฤษของเด็กๆโรงเรียนหมู่บ้านเด็กและลูกหลานวีรชน สิบสี่ ตุลาได้อีกด้วยค่ะ
ความพิเศษของไดอารี่เล่มนี้ ก็คือตัวนี้ กาลานุกรม กาลานุกรมนี้ เอาแบบมาจากท่านเจ้าคุณประยุทธ์ประยุทธ์โต นะ ท่านได้เขียนประวัติศาสตร์ ของพุทธศาสนาในระหว่างที่เขียนประวัติศาสตร์พุทธศาสนาท่านก็ทำว่า มันเกิดอะไรขึ้น เหตุการณ์ในโลกนี้ เกิดอะไรขึ้นเขียนอยู่ในหนังสือเล่มนี้ นะถ้าจะใช้ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าไทม์ไลน์ทางประวัติศาสตร์ นะในหนังสือนี้เราก็เอาแบบนี้มาแล้วขอให้คุณสันติสุขโสภณสิริ ได้ทำกาลานุกรม หรือไทม์ไลน์ของประวัติศาสตร์ไว้ในไดอารี่เล่มนี้ ถ้าท่านเปิดไปเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเปิดวันที่สิบเจ็ด
พฤษภา
สิบเจ็ดพฤษภา
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าในสัปดาห์ นะที่สิบหก สิบเจ็ด สิบสี่เอ่อสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ มีอะไรเกิดขึ้น ในประวัติศาสตร์ ในประวัติศาสตร์ซึ่งนับตั้งแต่ปีพศสอง สามหนึ่งศูนย์ ที่เสียกรุงศรีอยุธยา เพราะถ้าเปิดไปในวันที่หกเมษายนก็จะพบว่าในวันที่หกเมษายนเจ็ดเมษายนเกิดอะไรขึ้นในประวัติศาสตร์ตั้งแต่สองสามหนึ่งศูนย์ เพราะฉะนั้น หนังสือเล่มนี้ไดอารี่เล่มนี้เด็กๆจะสามารถเรียนประวัติศาสตร์ไทยตั้งแต่ปีพศสองสามหนึ่งศูนย์จนถึงปัจจุบันได้ แล้วก็กดไปที่ใน Google ว่าเหตุการณ์นั้นที่เกิดในวันที่นี้พศโน้น มีอะไรเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ จึงมีคนซื้อบางคนซื้อถึงร้อยถึงพันเล่มเพื่อแจกไปตามโรงเรียนต่างๆให้เด็กได้เรียนประวัติศาสตร์เพราะทำให้เห็นว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น หนึ่งเท่านั้นนะสิบสี่ตุลาเนี่ยในวันที่สิบสี่ตุลาเนี่ยมันเกิดอะไรในอดีต
ค่ะ
พศอาจจะ คนละพศ เพราะฉะนั้นก็ต้องการให้เด็กรุ่นใหม่รู้ว่าเฮ้ยที่เรายืนอยู่วันนี้ เราไม่ได้ยืนอยู่บนความว่างเปล่า
อืม
เรายืนอยู่บนเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ทีนี้ก็ถามว่า แล้วคุณจะรู้เรื่องอะไร ใส่ไทม์ไลน์ไว้แค่นี้โอ้ยโลกสมัยใหม่คุณกดไปดูใน Google ก็รู้แล้ว
อา
อาจารย์ที่ฉลาด ก็จะคุยเรื่องนี้กับเด็ก
จะใช้ อา
นักเรียน
ค่ะ
ว่าวันนี้เราสอนหนังสือวันนี้เปิดไดอารี่ของมูลที่เด็กซิ ว่าวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นในอดีต
อา ไปค้นมาแล้วเดี๋ยวมาคุยกัน
ไปค้นมาแล้วมาอภิปรายกันใช่ไหมนี่คือคือ
อา อืมค่ะ
ไอ้
เหมือนเป็น
ความสำคัญของไดอารี่เล่มนี้
ค่ะ
มูลนิธิเด็กขอเชิญชวนร่วมถวายสมุดบันทึกนิทานจินตนาการประวัติศาสตร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสรีแห่งพิราบ Liberty of the Dove แด่พระและสามเณรในชนบท กับชุดสังฆทานสุขใจ หนึ่งชุดบรรจุสมุดบันทึกนิทาน สิบ เล่ม ในราคา เจ็ดร้อย บาท หรือสั่งซื้อเพื่อบริจาคให้กับเด็กนักเรียนในชนบท ให้ได้นำไปใช้เรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ ในราคาเล่มละ เจ็ดสิบ บาท โดยสามารถร่วมสมทบทุนผ่านบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ ชื่อบัญชีมูลนิธิเด็ก เลขที่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สาม ศูนย์ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at share for child หรือโทร ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ค่ะ